เราจะมาเล่น Ninja Fruit ด้วยเลื่อยโซ่ยนต์มาดูกันขอพลังหน่อย วู้ มาพี่เริ่ม
มา อะไร
มา
มันมันมากมันมันมาก เฮ้ย
เลื่อยโซ่ยนต์ Rowel Model 5800 ตัดได้เต็มเครื่องยนต์ 46 ซีซี บาโซ่ 11.5 ทนทานเต็มกำลัง มีใบรับประกันและออกใบกำกับภาษีได้ สั่งซื้อได้ที่ Prawim_Engineering ทุกช่องทางออนไลน์